สวัสดีค่ะ นอนสลบอยู่นี่นั่นก็คือลูก ไม่ใช่ลูกสุนัขนี่ก็คือสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานตัวผู้นะคะ อายุปีครึ่งเกือบ2 ปีแล้วค่ะนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเท้าเขาใหญ่มากเดี๋ยวจะจับให้ดูนะคะ แชมป์ นี่ค่ะนะจากมือดิฉันเอาเท้าเขามาไว้ที่ฝ่ามือใหญ่มาก นึกว่าถ้าไปเดินตามโคลนนี่นึกว่าเสือด้วยซ้ำนะคะ ตัวใหญ่นะคะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ พอเขากระโดดขึ้นมาดิฉันตัวสูง 151 ใช่ไหมพอเขากระโดดขึ้นมาเกาะบ่า หัวของเขาสูงเกือบถึงหัวเขาหัวเราอะค่ะนะคะ ความตัวโตความตัวใหญ่ของเขานะคะ นี่ค่ะนะคะ หลังอานนะคะเพื่อนๆนะจ่ายลูกสวยมากเดี๋ยวจะพาไปดูลูกนะคะ ลูกตัวผู้ นะคะ แชมป์ เห็นไหมคะตัวพ่อเขานี่คือลูกชายของเขานะคะ เท้าลักษณะเดียวกับพ่อเท้าใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ อันนี้ได้4 เดือนแล้วค่ะ4เกือบ5 เดือนแล้วค่ะนะคะกำลังดื้อกำลังซนค่ะนะคะ นอนเดี๋ยวก็จะอาบน้ำให้แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งอันนี้แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งยังไม่เคยมีลูกนะคะ นางชื่อเบลล่านะคะ นางชื่อเบลล่าใครอยากได้นะคะ นางกำลังติดสัด ใครอยากได้ลูกของนางเขียนมาเลยค่ะ นะคะ เรา คิดราคาไม่แพงนะคะเป็นกันเองเด้อค่ะนะคะสำหรับคนที่รักสุนัขนะคะ นางยังไม่ท้องนะแต่ว่าติดสัดละ จะให้ดูลักษณะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนนะคะเบลล่า สำหรับคนรักสุนัขอย่างเรา เราเลี้ยงเขาเราก็รักแต่ว่าดื้อดื้อค่ะมึนก็สุด แต่ว่าความที่เขารักเรานั้นมีสุดยอดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำโทษเขาเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็ยังรักเรา นี่คือความซื่อสัตย์ของสุนัขนะคะ ใครที่ว่าสนใจสุนัขไปเป็นเพื่อน หรือไปเป็น คนเฝ้าบ้าน ตัวเฝ้าบ้าน Security นะคะ เป็นยามได้ดีเลยค่ะ ปลอดภัยสำหรับเราและคนในครอบครัวนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เมื่อเขาท้องเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ